โอ้ grader มาแล้ว grader จะโชว์ความสามารถนะ บรุนนี่รอบเลยชุน อืม นี่รอบวงกลมเลยน้องๆแล้วก็ บรุน อืม นี่ก็ grader อีกคันหนึ่ง นี่ grader ของเราอีกคันหนึ่งนะจ๊ะ ว้าว รถ บรรทุกดินทักทัก makro แบ็คโฮ นี่รถอะไรรถเขียวข้าวว้าวมันมาเล่นด้วยกันได้หรือเปล่ามาดูกันนะจ๊ะน้องๆ นี่ รถแมคโครตักดิน โอ้ว้าวนี่ไม่ทันใจ บุญ นี่ บุญ เอาไปเทแล้วนะ จุ่ม อืม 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 บุ้นบุ้น ตุ้ม หนึ่ง โอเคน้องๆเราลากันไปก่อนนะจ๊ะวันนี้เรามาเล่นดินให้น้องดวงดูนะร่วมกับรถจิ๋วของเราโอเค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย